วันเสาร์หน้าเอาเรทหนึ่ง
วอแล้ว
วี เอส หนูมันจะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> เฮ้ยทะลุเหมือนใจ
เฮ้ยทะลุหมื่นใจ
แน่นอนครับผม ขอบคุณสำหรับทุกคนเลยนะ แบบ ว้าว ฝนตก ฝนตกไง ฝนตกนะทุกคน ชวนเพื่อนกินข้าวพวกนี้ เอาดิ เลียวจัดไป สวัสดีมาร์คด้วยนะ โอเค แมปอะไรวะเนี่ย
แอดตัดต่อบลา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 หนูไร้เทียมทาน
หนูอะไรที่สำคัญ โอเค เราเปิดที่ฝั่งสีชมพูด้วยนะ
มีแข่ง Call Off ไหมครับแข่งกันล้มให้เพื่อนชุบ
มีแข่งคอออฟ แข่งกับเพื่อนจบ โอ้ยผมชนะแล้วงั้นอ่ะ ผมชนะเลย ล้มบ่อย หึ นี่มันแบบอะไรเนี่ย ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
ผมไปบะสาวชวนกินข้าวพรุ่งนี้
จ้าจ้าจ้าไปไปเลียวไป ยามาดะเลียว แบบเอ้า <laughs> ขับชนต่อ เฮ้ย เหมือนเขาจะเคลื่อนที่มาเจอกันเองแล้วนะ
แมปนี้มืดมาก
แบบนี้มืดมาก ใช่ฮะ เอ้า มีคน มีคนตุยแล้ว ไม่นะ เลมอนตุย
ไม่ไปหรอกคิดถึงพี่จุกแมวเฟฟ
อะไรนะ คิดถึงพี่จุ๊บพัก <laughs> คนลุก โอเค เอาละ ตอนนี้ ยึดจุดแล้วนะ สแนปยึดจุดอะ ยังยึดไม่เสร็จเลย โดนอะไรไม่รู้นะ โดนชาร์ลอตเหรอ เซนจูเลียน ใช่ไหม เซนจูโร่ <laughs> โดนเซนจูโร่ไปหนึ่งเม็ดนะ ยังยึดจุดกันไม่ได้เลยนะ เฮ้ย แมปเนี้ยผมไม่ได้แบบ เข้าข้างใครนะเว้ย มันเป็นแมปที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ สุ่มขึ้นมาคิดกันขึ้นมา
โดนกระสุนปริศนา
โดนกระสุนปริศนา นั่นสินะ โอ้โอ้หนึ่งหกแปดแปด เหมือนเขาจะรออยู่นะ ดับเครื่องรอเลย เนียนๆ อุ้ย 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 เอ้า เดี๋ยว <laughs> โธ่ กะว่าไม่เห็นนะ
คนเลือกตั้งใจหรือสุ่มให้หรอครับ
ใช่ ผมสุ่มให้ เพราะเขาเลือกมาแล้ว ผมก็ต้องสุ่มต่ออีกที ไม่ต้องห่วง ทุกคนเต้าเตรียม นี่ไง นี่ไง แบ็คไนท์นะ ชื่อโคตรเท่ แบ็คไนท์ได้แคปจุดไปที่เรียบร้อยแล้ว ทีม C ได้จุดแล้วนะจ๊ะ ต่อไปทีม สอง เอ ห้า เหรอ แล้วเปิด สอง เอ ห้า เอ ห้า ปล่อยสโมกเพื่อยึดจุดแต่ไฟมึง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไฟ
เล่น World of Tanks ลิละ
เล่นวอลแทมบิสแล้ว โอเคโอเค ไฟเจ้ามันช่างจ้านะ โอเค ทีมสีชมพูพยายามยึดจุด แต่หารู้ไหมคิกแบ็กจ้องจะเล่นเจ้าอยู่ เรียบร้อย คิกแบ็กบอกอะไร เกะกะ มองไม่เห็น เอ็ก ดี เอ็ก ดี บอก
เพิ่มเติมไทเกอร์หนึ่งโรโมนินิเนมา
เพิ่มเติมไทเกอร์หนึ่งนี่นี่มา โอ้ย เกินไป เป็นแบบที่แบบเล่นยากมาก
รถมีสองคัน
รถมีสองคัน
โปรละมืดขนาดนี้
โอ้แล้วเหมือนขนาดนี้ <laughs> รถมีสองคัน ทำไมม่อนมีสองคันล่ะ ผมมาให้ได้ตั้งสามคันนะ ตอนนี้
ไปเอาอีกคันนึงได้ไหม
ไปตอนนี้เหรอ เอ้า ก็แข่งมันแข่งมาตาที่สามแล้วนี่ เอาเข้ามาแค่สองคันตลอดเลยเหรอ อึ๊ก แตก ไทยแลนด์ แล้วมันเอามอนไม่ได้คุยกับคนในทีมเหรอว่าเอามาได้สามคัน มันแข่งไม่ได้แข่งตาแรกดิ แข่งสามครั้งแล้วเนี่ย โอ้ แมปโคตรจะหายนะเลย
ผมไปละแต่คิดถึงพี่อะไม่ได้ดูนานจุ๊บแมวเฟฟ
ผมไปแล้ว โอ้โห
เยอรมันเอามาสองคัน
อ๋อ แล้วผมจะพูดยังไงต่อทีนี้ สอง เอ ห้า เหรอ Snap
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่แท็กอะโวคาโด
พี่แจ็คเอาคาดู สวัสดีเทเลเคน ตอนนี้กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดเฮ้ย โอ้โห เอบาม เอบาม
ผมไปละแต่คิดถึงพี่อะไม่ได้ดูนานจุ๊บแมวเฟฟ
เอบามของจี เอช ตามตาม ตามครับผม เอวัน เอวัน ตาม ตามแล้วเปิดสอง เอ ห้า ยังไง จะหันข้างให้เขาด้วย โอ้โห แล้วเปิดยังไม่แตกนะ
เงินรางวัลกี่สตางค์ครับพี่
เรียบร้ อยเงินรางวัลกี่สตางค์ครับพี่รวมๆแล้ว สามพันกว่าบาทอยู่นะ
อาบามตามโกสไรเดอร์
หมายถึงว่าสองทีมนะทั้ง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 สองโหมดอะทั้ง World War ทั้ง Modern อะ ปล่อย smoke เลยจ้า
ห้าร้อยกี่
ห้าร้อยกี่ โอเคทีมสีชมพูกลับมายึดจุด เป็นที่เรียบร้อย ทีมสีเขียว
สามพันสตางค์ว้าว
ว้าว
แปดร้อย
ทีมสีเขียวก็ ใครอะ ชื่อไม่คุ้นเลย
ทั้งทีมผมเริ่มสงสัย
ทำสีผมเริ่มสงสัย
แอดสามหกสี่ห้าเจ็ดแปดแปดห้าสี่เจ็ดแปดกีบ มีไรแปลกๆ
อะไรแปลกๆเหรอ
เอาเงินจากเครื่องกับเรือมาใส่ด้วยเหรอ ไปอัดงานต่อละครับ
ครับผมสู้ๆครับผมเซเลเคน มันมีอะไรแปลกๆสแนป เห็นยิงกันเละเทะเลย เอา เอาเกมค้างเหรอ คืออะไร
มันรวมกันเท่าไหร่นี้งงมึน
มารวมกันเท่าไหร่นี้งงมึน ก็ก็ครบนี่ ฝั่งละ
รอค้าน
ฝั่งละแปด อะไรนะรอค้าน ได้ได้จบตอนนี้ก่อนแล้วมาพูดคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นส่งตัวแทนมาแค่หนึ่งคนนะ ฝั่งละหนึ่งคน ตุยกันแบบยับอะตายตุยแล้วครบแล้วครบแล้ว สองในห้าสแนปครบแล้ว โอ้ยิงแล้วเด้งแย่แล้ว เอ้ย <laughs> ดับเบิลดัมดับเบิลดัม ดับเบิลดัม ดับเบิลดัมบอกอะไรแวบๆ อ่ะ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  ยังไงครับผมจังหวะนี้ สองคันนี้ เขารู้แล้วนะเขารู้ตำแหน่งของเจ้าแล้วต้องถอยครับถอยถอยทีมสีเขียวถอยออกไป หนึ่งหกแปดแปด นี่ไง เอบามแคนนะครับผม เขามองอะไร อยากรู้ อยากรู้ อยากรู้ว่าเขามองอะไร โอ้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  double jump ไปดู double jump ก่อน มัน double jump จะโดนแล้ว ฟูจิ แย่แล้ว เอื้อ แบทเล่ แบทเล่บักขอหน่อยเถอะ เมื่อกี้นายทำเพื่อนฉัน แบทเล่บอกได้โอกาสฉันแล้ว ปัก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  โอ้ย
ช่วยผมด้วยเงอเงอเงอช่วยผมด้วยเงอเงอเงอช่วยผมด้วยเงอเงอเงอ
ช่วยผม เรียบร้อย โอ้ย ชอบมาเถอะให้ตายเถอะ thank you จ้ะ เสียดายจังเลยครับ ติดงานเดี๋ยว ดูเล่นงานด้วยเลยไม่ได้ลง ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ถือว่าบอกกันแล้ว แต่ทีมของเจ้าจะต้องเดือดร้อน แบดลี่
เอาอีกห้าบาทป่าว
ฮัลโหล แบลลี่ เอ้ย โดนด้านข้าง ยังไง โอ้จรวดติด ลุม ลุมขนาดนี้ เรียบร้อยจ้า เก็บคิวด้วยแบลลี่ ยิงไปอีกแล้ว ติดต้นไม้ ซีด ต้องดูซีดซีด นี่ครับพี่ซีด พี่ซีดของเราขึ้นมาแบบเนียนๆ แต่พี่ซีดจะรู้หรือเปล่าว่าแบลเล่มันอยู่บนนั้น เหมือนจะรู้นะว่าเพื่อนน่าจะบอกแล้วว่าแบลเล่อยู่บนนั้นเลยเพื่อนมันอยู่บนนั้น ระยะประชิด เรียบร้อยจ้า เอ๊ะ มีคนยึดแบบเนียนๆ ใครอะ แกล้งยึดแล้วก็วิ่งออกนะจ๊ะเนี่ย อ๋อ ไม่ธรรมดานะ
เรียวยามาด้าไม่กินหญ้าแล้ว
ไม่กินยาแล้ว เฮ้ย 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 จรวด เอื้อ สองเม็ด อีโก ธรรมดา เหลือแค่ดับเบิลดัมสินะ ไม่นะ ดับเบิลดัมเก็บไปได้ ถ้าไปแล้วแคปจุดได้แล้วก็ก็จะกลายเป็นสองจุดนะ แต่ทีมสีเขียวเขาเหลือสามคันเลยนะน่ะ ใช่สามคัน ดับเบิลดัมเหลือแต้มเท่าไหร่ดับเบิลดัม เหลือโอ้โหอีกสองคันนะ เขาต้องสละชีพเพื่อชาติหรือเปล่า เอ๊ะมีพี่ซีมาอีกคันหนึ่ง ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมด
เฮ้ย
เฮ้ย ว่าไงครับผมท็อปซีเคทโอ้
แข่งรถกันครับ บืออ้นบืออ้นบืออ้นบือเอ็นบืออ้นบือเอ็นบืออ้นบือเอ็นบืออ้น
มีกลางคืนด้วยหรอครับ
มีกลางคืนด้วยเหรอครับใช่ใช่มีอันนี้สร้างห้องอะไรครับสร้างห้องแข่งครับผมสร้างห้องแบบนั่นแหละแล้วมาแข่งกันนะ โอ้เรียบร้อย ดับเบิลดัมนายแมงคองแท้นะเนี่ย เปรม เปรมยังไง
แข่งรถเป็นไงครับ
แข่งรถเป็นไงครับเอาสตกกระจายเลยครับ <laughs> ห้าบาทอุ๊ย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  เปรมบอกเอายังไงดี
หรือเอาอีกห้าบาท
<laughs> เองเนี่ยมันเฮ้ยนี่นี่แน่ โอ้ยิ้มแฉ่งมาเลยฝั่งนั้น
ยัดตัง
ปล่อยสโมก โอ้เปรมบอก ขอละ เอ็ม วัน เอบัมของดากอนไนท์ เรียบร้อยดากอนไนท์เอ้า เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งต่อหนึ่งครับ แบบนี้ โดยทีมสีเขียวเขายึดไว้แล้วอะดิ ทีมสีชมพู
เอาเปล่าห้าบาท พรุ่งนี้ตอนเที่ยง
<laughs> ผมสังเกตมานานแล้วข้อความผมสิริไม่อ่านนั่นน่ะสิเป็นอะไรนะ ปล่อยโดนละ มองไม่เห็นละโอกาสนี้สีเขียวอาจจะชนะได้เลยนะนี่ชนะนี่สามหนึ่งนี่จบเกมเลยนะวินเลย
เอาเปล่าห้าบาท
<laughs> ฟาด นี่นายจะถามแบบนี้ได้ไหมข้างล่างเขาจุดไฟอะไรกัน โอเคเราดูดับเบิลดำ ดับเบิลดำกำลัง เดี๋ยวนะ เฮ้ย
ไฟกระทง
เดี๋ยว <laughs> แย่แล้ว ดับเบิลดำเอื้อ ไฟกระทงใช่ไหมกระทงนั่นแหละ โอ้ยหลังแตก แต่อย่าลืมนะครับดับเบิลดำเขายังมีแต้มต่ออีกหนึ่งคันนะ นี่ไงมาแล้วอีกหนึ่งคัน
นรกชั้นในครับ
ตลกชั้นไหนครับ เดี๋ยวดำเอา
แพ้แต้มยึด
แพ้แต้มยึดใช่ แต้มยึดเขา ทีมสีเขียวเขายึดไปแล้วดิใช่ฮะ สามวิน อุ้ยแต่สนุก
สุขสันต์วันที่ เก้า พฤศจิกายน
อะไรนะสุสาน
รอแปดพี่คลี่อยู่นี่
วันที่เก้าพฤศจิกายน เราแปะอะไรนะ เราแปะพี่ขี้อยู่ เฮ้ย แบบนี้ เรียบร้อยครับจบเกมเป็นที่เรียบร้อยทีมสีเขียว
หรือจะเอาอีก ยี่สิบ บาท
จบเกม win แล้วนะ winner